วันนี้อัปเดตรถให้เข้าใหม่นะคะพี่พี่ขาที่โกดังบางนานะคะนะรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนแคปิตอลหรือว่า rdd Car Center นั่นเองนะคะนะพี่ซื้อสดไม่มีแวตพี่เช็คประวัติได้เลย แล้วก็ไมล์แท้ทุกคันเลยนะคะพี่พี่ขานะคะเนี่ยแถวเนี้ยคือรถเข้าใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้กิฟอัปเดตรถให้นะคะพี่พี่ขาหารุ่นไหนก็ติดต่อกิฟมาได้เลยนะคะนะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจาก อ่ะโซนนี้รถเข้าใหม่ทั้งหมดเลยนะคะนะก็จะมีเป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงแบบนี้เลยนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทค่ะพี่ได้เป็นสี่ประตูยกสูงให้แบบนี้เลยนะคะพี่ขานะคะแล้วก็เป็นรถปียี่สิบนะคะ นะเป็นรถปียี่สิบนะคะอันนี้นะคะแล้วก็อันนี้แคปนะพี่พี่ขาแคปปียี่สิบเอ็ดนะคะสมาร์ทแคปเกียร์ธรรมดารถปียี่สิบเอ็ดราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทค่ะพี่ราคาเริ่มต้น สามแสนเก้าพัน บาท
เปิดราคามาเมื่อวานลูกค้าเต็นท์ซื้อไป
ใช่
หลายมาก
เปิดราคามาแล้วคือแบบ คือตลาดพ่อค้าลงแล้วนะพี่พี่ขาตอนนี้นะคะ
เดี๋ยวหมดแล้วนะหมด
นะจะหมดแล้วถ้าใครช้าหมดนะคะพี่พี่ขา
ไม่ได้
นะคะ <laughs> แล้วรถคือ กิ๊บบอกว่าล็อตนี้คือดีมากๆนะคะดูสภาพดิคือดีมากๆเลยนะคะสำหรับแคปนะพี่ขาแคปเกียร์ธรรมดาใครที่หาอยู่นะคะแล้วก็ รถ Vios นะคะ Vios ปียี่สิบเอ็ดนะคะพี่ขาราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะสำหรับ Vios นะใครที่หา Vios หนึ่งจุดห้า เอ็น ที เกียร์ออโต้นะคะพี่ขานะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตรถในลานกันบ้างนะคะนะตอนนี้คือกิบจะบอกว่าพี่เห็นเยอะๆแบบนี้บางคันติดจองไว้แล้วด้วยนะคะ นะ มาช้าหมดแน่นอนเพราะว่ารถที่นี่เราหมุนกันทุกๆเดือนเลยนะคะเราหมุนกันทุกๆเดือนนะคะนะอันนี้ก็เป็นแคปนะพี่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทนะใครที่หาแคปเกียร์ธรรมดาใช้งานอยู่นะคะให้ให้ทีมงานใช้กิบว่าคุ้มแน่นอนนะคะแล้วก็อันนี้เป็นสี่ประตูสี่ประตูเกียร์ออโต้รถปียี่สิบนะคะ นะเป็นตัวมิดแล้ว สองจุดสี่ มิดเกียร์ออโต้นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่สำหรับสี่ประตูเกียร์ออโต้อันนี้นะคะนะแล้วก็นี่แคปโครงส้มแคปโครงส้มมาแล้วนะคะแต่ก็ ใกล้หมดแล้วด้วยเพราะว่าเข้ามาไม่กี่คันรอบนี้นะคะแต่จะบอกว่าเป็นรถปียี่สิบสองนะคะพี่ขาแคปโครงส้มรถปียี่สิบสองนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสนสี่ หมื่นแปดพัน บาทค่ะพี่นะคะนะสำหรับโครงส้มแบบนี้เลยนะคะแล้วพี่หารุ่นไหนก็ติดต่อกิ๊บมาได้เลยนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็น Vios Vios เครื่อง หนึ่งจุดห้า เป็นตัวมิดนะคะพี่ๆขานะคะรถปี ยี่สิบ นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ใครที่หารถเก๋งใช้งานอยู่พี่เข้ามาได้เลยนะคะเข้ามาได้เลยแล้วก็มี Honda City ด้วยนะคะสีขาวให้แบบนี้เลยนะคะพี่ขานะก็วันนี้อัปเดตรถช่วงใกล้ๆสิ้นเดือนแล้วแล้วก็จะมีเห็นป่ะพี่จะมีแบบว่าเห็นเห็นจะมีแบบเป็นจังหวะที่แบบเขามาเลือกรถกันแล้วนะ <laughs> นะคะนะโซนนี้ก็จะเป็นโซนรถเก๋งของเรานะคะแล้วก็ด้านนี้นะคะด้านนี้เป็นอ่า ไฮเอ็ดนะ โตโยต้าไฮเอ็ดนะคะนะรถปี ยี่สิบ นะคะพี่ๆขา รถปี ยี่สิบ นะราคาอยู่ที่ ห้าแสน ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะพี่นะคะ นะใครหาไฮเอ็ดอยู่ก็นะคะติดต่อกิ๊บมาได้เลยนะคะพี่ขาติดต่อกิ๊บมาได้เลยเดี๋ยวพาอันนี้ก็จะเป็นโซนกระบะของเรานะคะแล้วก็รถเก๋งของเรานะใครที่หาสี่ประตูอยู่นะคะแคปสีขาวก็มีนะคะพี่ขาแคปสีขาวราคาเริ่มต้นอยู่ที่รถปี ยี่สิบ นะคะเป็นรถปี ยี่สิบ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามแสน อ่า สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่นะคะใครที่หาอยู่นะคะโซนนี้ก็จะเป็นโซนกระบะของเรารถนี่อันนี้ก็เป็นกระบะสี่ประตูนะ สี่ประตูตัวเตี้ยสี่ประตูตัวสูงนี่ค่ะนี่อันนี้เป็น Prerunner นะคะพี่ขาสี่ประตูยกสูงแบบนี้เป็น Prerunner แบบนี้นะคะรถปี ยี่สิบ นะคะรถปี ยี่สิบ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทค่ะพี่นะคะแล้วก็ Isuzu D-Max Isuzu D-Max นะคะ นะเป็นสี่ประตูแบบนี้ Highlander เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะพี่นะคะใครที่หา Isuzu D-Max อยู่นะคะนะอันนี้ก็จะเป็นโซนกระบะของเราพี่หารุ่นไหนก็ติดต่อมาได้เลยนะคะมีทั้งแคป แคปเกียร์ธรรมดาแคปออโต้สี่ประตูเกียร์ออโต้ตัวเตี้ยตัวสูงก็มีหมดเลยนะคะพี่ขาก็มีหมดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวดูโซนนี้กันบ้างโซนนี้นะคะเป็นตอนเดียวนะคะพี่พี่ขาเป็นตอนเดียวนะคะมีทั้งโตโยต้าแล้วก็ลีอ่าโตโยต้าแล้วก็อีซูซุเลยนะคะสำหรับอันนี้นะคะเป็นโตโยต้ารีโวตอนเดียวแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นตู้ทึบพื้นเรียบให้แบบนี้เลยนะคะนะราคาราคาอยู่ที่ สามแสน สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะพี่นะคะใครที่หาอยู่นะคะนะแล้วก็โซนนี้จะเป็น Isuzu D-Max นะคะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า มีหลังคาแคลิบอยให้แบบนี้เลยรถปี ยี่สิบ นะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สอง แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ซื้อสดไม่มีแวตพี่เช็คประวัติได้เลยแล้วก็ไมล์แท้เลยนะคะพี่ขาไมล์แท้ทุกคันนะคะพี่เช็คประวัติได้ทุกคันเลยนะคะนะอ่าโซนนี้ก็จะเป็นโซนตอนเดียวของเรานะคะแล้วก็เป็นกระบะก็มีนะกระบะสี่ประตู กระบะสี่ประตู สีเทาสี่ประตูออโต้สีเทามีเข้ามาแล้วนะคะพี่ขามีเข้ามาแล้วนะคะราคา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะพี่ รถปี ยี่สิบ นะคะสำหรับสี่ประตูตัวเตี้ยสีเทาแบบนี้นะคะนะอันนี้ก็คือโซนกระบะของเราเดี๋ยวพาไปดูโซนรถตู้กันบ้างนะคะนะเดี๋ยวพาไปดูโซนรถตู้กันบ้างนะพี่หารุ่นไหนก็ติดต่อกิ๊บมาได้เลยครบจบในที่เดียวได้เลยนะตรงนี้นะ ฮะ อ่านะคะก็เนี่ยอันนี้ก็คือโซนกระบะของเรานะคะตอนเดียวรีโวมีนะคะพี่ขาตอนเดียวรีโวมีหลังคาแคลรี่บอยแล้วจะบอกว่าเป็นป้ายฟ้าด้วย นะคะนะใครที่หาตอนเดียวรีโวอยู่นะคะมีหลังคาแคลรี่บอยแล้วเป็นป้ายฟ้าพร้อมอ่าพร้อมใช้งานเลยนะคะคือถ้าเป็นป้ายฟ้าจะเป็นแบบว่าเจ็ดที่นั่งขึ้นไปเนาะ จะเป็นแบบว่าเจ็ดที่นั่งขึ้นไปก็คือขนคนได้เจ็ดที่นั่งขึ้นไปเลยนะคะใครที่หาตอนเดียวรีโวอยู่ก็เข้ามาได้เลยนะคะพี่ขาเข้ามาได้เลยอ่ะแล้วก็โซนนี้นะคะโซนนี้เป็นรถตู้ของเรานะคะใครที่หารถตู้คอมมูเตอร์อยู่นะคะเป็นหน้ายาวให้แบบนี้แล้วนะคะพี่ขานะคะนี่ค่ะรถตู้คอมมูเตอร์หน้ายาวแบบนี้นะคะรถปียี่สิบนะคะพี่ขาเป็นรถปียี่สิบนะคะราคามีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะคะนะราคาเกียร์ออโต้เริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทค่ะพี่นะคะแล้วก็เกียร์ธรรมดาราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทค่ะพี่นะใครที่ต้องต้องแบบว่า หารถตู้วิ่งวิ่งทัวร์อย่างเงี้ยเนาะวิ่งทัวร์หรือว่าวิ่งรับส่งพนักงานก็เนี่ยพี่เข้ามาที่นี่ได้เลย เข้ามาที่นี่ได้เลยนะคะแล้วพี่เข้ามาเลือกกันได้เลยมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาแล้วภายในของเขานะคะภายในจะเป็นเบาะเบาะหนัง วี ไอ พี ของพิพัฒน์พงษ์ทั้งหมดแล้วนะคะพี่พี่ขานะคะเป็นเบาะหนัง วี ไอ พี ของพิพัฒน์พงษ์ทั้งหมดแล้วแล้วก็มีผ้าม่านปูพื้นให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะใครที่หารถตู้คอมมูเตอร์หน้ายาวอยู่นะคะพี่ขาเข้ามากันได้เลยเข้ามาเลือกกันได้เลยมีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะคะรถเช็คประวัติได้เลยนะคะรถเช็คประวัติได้นะคะแล้วก็ไมล์แท้ทุกคันนะนะรถตู้เลขไมล์จะอยู่ที่ประมาณ อ่า หลักหมื่นถึงไม่เกินสองแสนนะพี่พี่ขานะ เลขไมล์จะอยู่ หลักหมื่นถึงไม่เกินสองแสนเลยสำหรับรถตู้คอมพิวเตอร์หน้ายาวนะคะพี่ขารถสวยจริงๆนะคะแล้วก็ด้านนี้นะด้านนี้เป็นโซน อ่าเขาเรียกว่าหกล้อใช่ไหม <laughs> นะคะ อ่านี่ค่ะไม่ได้มีแค่รถตู้รถกระบะนะคะรถเก๋งอ่ากิฟจะบอกว่ารถเจ็ดที่นั่งเราก็มีนะคะรถเจ็ดที่นั่งก็มีใครที่หาอยู่ก็ติดต่อกิฟมาได้เลยนะคะอ่ะแล้วก็ด้านนี้นะคะด้านนี้โซนนี้จะเป็นรถหกล้อเล็กแล้วก็หกล้อใหญ่นะคะหกล้อเล็กหกล้อใหญ่แล้วก็ทำตู้ทึบให้แบบนี้แล้วนะคะใครที่ต้องการใช้งานหกล้อก็พี่ก็เข้ามาเลือกกันได้เลยนะคะเข้ามาเลือกกันได้เลยก็เข้ามาแล้วนะคะพี่ขานะคะรถเช็คประวัติได้ทุกคันนะคะนะแล้วก็ไมล์แท้ทุกคันเลยนะคะพี่ขานะพี่ซื้อสดไม่มีแวตด้วยนะคะคุ้มแน่นอนค่ะพี่คุ้มแน่นอนพี่หารถเข้าบริษัทหารถให้ทีมงานใช้ก็คุ้มแน่นอนค่ะพี่พี่เข้ามาติดต่อกิฟได้เลยนะคะนะด้านล่างมาได้เลยนะคะพี่พี่ขานะศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม เก้า สี่ เก้า สาม สองรถหมดสัญญาเช่าบริษัทอาคเนแคปิตอลหรือว่า rdd Car Center นั่นเองนะคะ นะพี่เช็คประวัติได้เลยไมล์แท้แล้วก็ซื้อสดไม่มีแวตด้วยคุ้มแน่นอนแล้วมีทุกรุ่นให้พี่เลือกพี่หารถรุ่นไหนใช้งานมาที่นี่ครบจบในที่เดียวเลยคุ้มแน่นอนค่ะพี่ๆขานะคะนะก็ฝากไว้ด้วยนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องกุบกิ๊บพาเปไว้ด้วยกิบอัปเดตรถให้ตลอดนะคะพี่ๆขานะคะนะ ก็มีทุกรุ่นให้เลือกเลยมาเจตตี้ก็มีนะคะแล้วก็รถรถแบบว่าโรงแรมก็มีแล้วก็ Isuzu Cab เข้ามาแล้ว Isuzu อ่าเดี๋ยวพาไปดูนะคะนะ Isuzu เป็นเป็นแคปหลังคาแคลิบอยเข้ามาแล้วนะคะพี่ๆขาใครที่หา Isuzu อยู่ก็เนี่ยค่ะเห็นไหมเป็นสีขาวให้แบบนี้เลยนะคะเป็นสีขาวให้แบบนี้เลยแล้วรถทุกคันน่ะกิฟจะบอกว่ากิฟให้เห็นเร็วๆไปก่อนนะคะให้เห็นสภาพเร็วๆไปพร้อมๆกันก่อนส่งมอบกิฟทำสปาให้ทั้งหมดลอกสติกเกอร์ออกให้ทั้งหมดเลยนะคะนะนี่ค่ะอันนี้เป็น Smart Cab เป็น cab Isuzu Isuzu D-Max Cab แบบนี้นะคะ cab มีหลังคาแคลิบอยเข้ามาแล้วนะคะพี่ขานะเข้ามาใหม่เลยนะคะราคายังไม่มาเลยเนี่ยใครที่เข้ามาก็เข้ามาดูรถกันก่อนเลยแล้วเดี๋ยวราคามาเราทำการล็อกรถไว้ให้เลยนะคะถูกใจคันไหนพี่เอาคันนั้นนะคะพี่พี่ขาถูกใจคันไหนเอาคันนั้นแล้วก็อันนี้นะคะเป็น อ่าโตโยต้าแคมรี่นะคะก็เป็นรถเก๋งใหญ่ก็มีเหมือนกันนะคะก็มีเหมือนกันใครที่หารุ่นไหนก็ติดต่อกิมมาได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม เก้า สี่ เก้า สาม สอง นะคะ อยากให้พี่ได้รถดีๆ ไปใช้ติดต่อกิ๊บมาได้เลย มาที่นี่ครบจบในที่เดียวเลย รถหมดสัญญาเช่า วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ